ทางแก้ไขที่เมื่อคู่ชีวิตของเรา มีภาระหนี้สินที่ต้องรับผิดชอบแทนพ่อแม่ หลายครั้งนะคะ ที่ครูอ้อเจอภรรยาหรือว่าสามีมาบอกว่ามีปัญหาครอบครัวค่ะ เพราะว่าคู่ชีวิตเนี่ยมีภาระหนี้สินของพ่อแม่ที่ต้องรับพ่วงมาดูแลทำให้ชีวิตคู่เกิดปัญหา เงินไม่พอค่าใช้จ่ายหรือรายจ่ายมากเกินไป ซึ่งเคสแบบนี้นะคะครูอ้อกล้าการันตีได้เลยค่ะว่าคุณกำลังเข้าใจผิดว่าการที่วันนี้ คู่ชีวิตของเรารับภาระหนี้สินแทนพ่อแม่เป็นปัญหาของชีวิตคู่ทำให้ตัวเราหลงโฟกัสไปผิดที่ผิดทาง และเข้าใจว่าสิ่งที่เจออยู่นั้นเป็นปัญหา และทางแก้สิ่งที่คุณต้องทำมีปัจจัยดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณต้องเป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็เป็นแรงสนับสนุนให้คู่ชีวิตของคุณ การที่วันนี้เขามีปัญหาในเรื่องของการรับภาระหนี้สินแทนพ่อแม่ ตรงนี้แหละค่ะ มันคือสิ่งที่เขาขาดหายกำลังใจ เพราะตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องรับภาระตรงนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ และพลานจะไม่รับก็ไม่ได้ด้วย เพราะเขาเป็นลูก และการที่เขาเป็นลูกที่ยอมรับภาระตรงนั้นได้ สิ่งนี้มันคือตัวเราเนี่ยต้องส่งเสริมกำลังใจแล้วก็ให้สนับสนุนเขาค่ะ ข้อที่สองนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้ค่ะ ลูกที่เขายอมรับภาระหนี้สินแทนพ่อแม่มีความบอบช้ำทางด้านจิตใจสูงมาก ด้วยความที่เขาเป็นลูกที่ต้องยอมรับแบกรับภาระหนี้สินของพ่อแม่ที่เขาไม่ได้ก่อทำให้เขาต้องต่อสู้ต่อจิตใจของตัวเขาเองเนี่ยสูงกว่าคนปกติทั่วไป และสิ่งนี้ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถปรึกษาใครได้ค่ะ แม้แต่คู่ชีวิตหรือว่าเราซึ่งเป็นภรรยาหรือเป็นสามีค่ะ เพราะสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องถกเถียงกับตัวเองอยู่ซ้ำๆว่าทำไมเขาต้องเป็นคนที่รับผิดชอบอะไรแบบนี้เขาจะหาเงินได้เพียงพอไหม เขาจะหารายได้เพิ่มจากตรงไหน เพื่อที่จะได้ปลดหนี้ให้กับพ่อแม่ของเขาได้ไวๆ ซึ่งการที่เขาจะต้องต่อสู้ต่อจิตใจเขาเองใช้พลังกายพลังใจสูงมากค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ เวลาที่คุณเจอชีวิตคู่ของคุณเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้อยู่อะค่ะ และคุณไม่สามารถที่จะให้กำลังใจเขาได้ค่ะ คุณกำลังได้ไปเปิดช่องว่างในจิตใจให้กับเขาโดยที่ตัวคุณเองไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นช่องว่างที่หากมีเพศตรงข้ามค่ะ มาให้กำลังใจเขา มาแสดงความเห็นอกเห็นใจ ให้คำแนะนำกับคู่ชีวิตของเราได้เนี่ยค่ะ มันจะทำให้ตัวเขาเนี่ยไปติดเพศตรงข้าม หรือว่าติดมือที่สามคนนี้ได้แบบง่ายๆ เพราะมันเป็นช่องว่างที่เขาขาดหายตรงนี้มานานค่ะทำให้เขาไปติดเพศตรงข้ามได้แบบถอนตัวไม่ขึ้น สิ่งสำคัญมากๆเมื่อเราเจอปัญหาแบบนี้ในชีวิตคู่ของเรานะคะ ประเด็นคือเราไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสค่ะว่าปัญหาหนี้สินตรงนั้นน่ะมันจะพอกพูน มันจะใหญ่หรือมันจะเยอะไปได้ขนาดไหน เพราะตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นค่ะ เพราะบางคนก็หลงทางมัวแต่ไปโฟกัสว่าเป็นความผิดของพ่อแม่คู่ชีวิตของเราทำไมจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ทำไมคู่ชีวิตของเราต้องมาแบกรับภาระ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ค่ะ เพราะสิ่งที่คุณต้องทำคือการผลักดันให้กำลังใจ ส่งเสริมคู่ชีวิตของเราตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นแรงผลักสนับสนุนให้คู่ชีวิตของเราเนี่ยเขาก้าวข้ามผ่านปัญหาและมีกำลังใจในการต่อสู้ในสิ่งที่ชีวิตคู่ของเรากำลังเจออยู่ตอนนี้จงจำไว้ว่าเวลามีปัญหาเราจะต้องเป็นแรง support ทางด้านจิตใจเป็นฝ่ายสนับสนุนแม้ว่าเราไม่สามารถให้คำแนะนำหรือหาทางออกให้กับเขาได้ค่ะอย่างน้อยให้ตัวเราเป็น position ของความปลอดภัยเป็นพื้นที่อบอุ่นใจและเป็นกำลังใจพาเขาก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปด้วยกันค่ะและสิ่งสำคัญมากๆนะคะเมื่อคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้คู่ชีวิตของเราไปแบกรับภาระหนี้สินและค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแทนพ่อแม่ของเขาเนี่ยคุณกำลังได้คู่ชีวิตที่พรีเมียมเป็นคู่ชีวิตที่หายากเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถแบกรับหนี้สินหรือภาระค่าใช้จ่ายที่หนักอึ้งแทนพ่อแม่ได้เพราะลำพังแค่ตัวเองเนี่ยบางทียังเอาไม่รอดแต่การที่เขากล้าที่จะสู้กล้าที่จะลุยเอาหนี้สินของพ่อแม่มาเก็บไว้กับตัวเขาและเขาเป็นคนออกหน้ารับผิดชอบเองตรงนี้แหละค่ะคุณกำลังได้ภรรยาที่ดีกำลังได้สามีที่เลอค่าและสิ่งนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่เราเองจะต้องให้ความเข้าอกเข้าใจเขาค่ะสิ่งที่คุณต้องรู้นะคะคุณไม่ได้มีหน้าที่ในการซ้ำเติมเขาเพราะจิตใจของคู่ชีวิตของคุณตอนนี้อยู่ในสถานะที่เปราะบางค่อนข้างมากค่ะซึ่งหากเราอะค่ะเป็นคนที่ไม่สามารถให้พลังใจหรือให้กำลังใจกับคู่ชีวิตของเราได้ในยามที่เขามีปัญหาลักษณะแบบนี้ค่ะตัวเขาเองเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ไปหาพื้นที่พลังที่ทำให้เขาเยียวยาจิตใจ ในยามที่เขามีปัญหาแบบนี้ได้เช่นมือที่สามสายเปย์หรือมือที่สามที่มีศักยภาพในการที่จะให้กำลังใจให้กับตัวเขาได้สูงกว่าตัวเราค่ะและส่วนใหญ่ค่ะสามีภรรยาที่เจอคู่ชีวิตลักษณะแบบนี้จะตามเกมไม่ทันจะกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยไปสร้างปัญหาให้กับคู่ชีวิตของเราเพิ่มค่ะโดยการไปโฟกัสที่ตัวของปัญหาเช่นเงินที่มากขึ้นหนี้สินที่พอกพูนและไปโฟกัสซ้ำเติมให้คู่ชีวิตเกิดความเครียดมากขึ้นเช่นทำไมพ่อแม่เธอสร้างแต่ปัญหาหนี้ตัวนี้เมื่อไหร่จะหมดมันจะหมดเมื่อไหร่ฉันเครียดฉันเบื่ออะไรแบบนี้ค่ะคำพูดลักษณะ negative เนี่ยค่ะที่เป็นการกระตุ้นให้คู่ชีวิตของเราเกิดความตึงเครียดเกิดความรู้สึกผิดกับตัวเขาเองค่ะและเกิดความรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะคนเข้าใจกับสถานการณ์ที่เขาต้องแบกรับค่ะครูอ้อกล้าการันตีว่าสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อชีวิตคู่ของคุณนะคะเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่สิ่งสำคัญคือกำลังใจเท่านั้นไม่ใช่การไปโฟกัสที่หนี้สินหรือโฟกัสที่ตัวเงินค่ะทุกคนสามารถมีหนี้กันได้ค่ะและหนี้ตัวนั้นสามารถหายไปได้เกิดจากการที่จับมือไปด้วยกันเกิดจากการที่ให้กำลังใจและให้แรงใจค่ะตรงนี้แหละค่ะคือพลังอำนาจมหาศาลที่จะทำให้ชีวิตคู่รักคุณมากขึ้น และเขามองว่าคุณคือคนสำคัญในชีวิต และจะทำให้ทั้งคุณแล้วก็คู่เกิดความแน่นแฟ้นรักกันมากขึ้น เพราะเราได้ใช้โอกาสตรงนี้ค่ะ เป็นโอกาสที่ทำให้ตัวเราได้เห็นใจกันค่ะ ไม่ใช่ไปโฟกัสที่ปัญหาค่ะ ไม่มีใครค่ะ โฟกัสที่ปัญหาโฟกัสที่ตัวเงินหรือโฟกัสที่หนี้สิน แล้วหนี้มันจะหายไปได้ หรือว่าจะเจอวิธีทางที่จะทำให้หนี้นั้นคลี่คลาย และถ้าตัวคุณเองค่ะรู้สึกว่าตัวคุณมีความบกพร่องในการสื่อสาร มีพฤติกรรมที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความเครียด และไม่รู้วิธีการสร้างเสน่ห์มัดใจค่ะครูขอแนะนำให้มาเรียนในคลาส ปรับตัวเป็นผู้หญิงเลอค่าค่ะ เพราะในคลาสนี้ค่ะ จะมีแนวทางเทคนิคการใช้คำสื่อสารในทางจิตวิทยา การวาง position ของตัวเราให้กลายเป็นคนสำคัญ ในยามที่คู่ชีวิตเจอปัญหา ในยามที่คู่ชีวิตต้องการกำลังใจ หรือคู่ชีวิตของเรารู้สึกว่า ตอนนี้เขาเหินห่างจากเราค่ะ มันเกิดจากพฤติกรรมของตัวเราที่ไป reaction กับเขาค่ะ สิ่งตรงนี้แก้ไขได้ อย่ารอให้ปัญหาบานปลาย หรืออย่ารอให้คู่ชีวิตของเราไปเจอมือที่สามแล้วครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ชีวิต ก้าวข้ามผ่านปัญหา ผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ